อืม เออเป็นนางที่เขา ก็ถึงเหรอ
ถึง เอาไหมมา แม่
กินตำบักหุ่ง
กินกับข้าวหรือเปล่า ไป
ไปหนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรแล้วจ้าไม่รู้จักทำหน้าที่เลยนะ มาจ้าพี่น้องมาพอกับเฮาตอนแรงๆมื้อนี้บรรยากาศทองไฮทองนา ข้างหลังข้างหลัง
ผักบะหมี่เลย
ผักบ่มีมื้อนี้บ่เน้นผักเน้นตอน มาพี่น้องลงมือกันโลด
เขาเรียกเมนูอะไร
เมนูมื้อนี้พบกับเมนู ตำหมูยอใส่เห็ดหูหนู บ่มีบักหุ่ง เน้นหมูยออย่างเดียวโอ้กล่องก็สั่นเลยว่ะ ใส่เห็ดหูหนูแล้วก่อนน้ำลายแตก ว่าบ่หิวเด้ที่แรก อืมหอม อืม
เป็นแบบ จะแตนตอน
อืม ตายเธอก็ดูดของเหรอ อีหยัง
ไม่ถนัดแล้ว
ฮะ
ไม่ถนัดเลย
อือ
เกะกะ
ไปก็ได้เด้อ
แม่ กินกับเขาหรือเปล่า
มาเด้อมาเด้อ
ไปไหนแล้ว
กดกดกดบักจุกจุกจุก
อืม ขอน้ำหน่อย
อืม
ดูเส้นก่อน
ก็ต่างทาง เดี๋ยวหัวจะออกดัง
อืม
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 อะไร
อืม ทิชชู่
อืมอืมอืม
ว้าว
อืม
เป็นการกินที่ทุรักทุเลมาก
ชะอมนะ ชะอมนะนี่หอม
อืม
นัว อืม กินอยู่ไฮอยู่นะ กินจังไดก็แซ่บ
หิวข้าวมากไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเลย
อืม
กล้องมันดัง
ใจเงาเหรอ
เธอหัวเราะทำไม
จุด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 
<laughs> อันนี้หูหนู
อืม
อืม
หิวข้าวหลายแต่
อืม อืม
อืม อืมว่าเป็นจะนาย
ก็เดี๋ยวนะ หมูยอโคราช
หมูยอโคราช จับปะ ครับครับเนาะ อืม
เส้นมันใหญ่ดีเนาะ
เส้นมะขาดพร้อมเนาะ
อืมอยู่นู่นเส้นขาดอ่ะ
อืม
เผ็ดเลยเนี่ย
อืม ผงหน้ากับเคี้ยวดี ย่างไหนเนาะ นั่นยัง อืมเห็ดหูหนู หันสิหั่นจังซี่บ่ต้องหั่นหรอก อืม จุดจุดว่ามันสบายหน้าหรอก ลูกไปดูพร้อมกันเลยเด้อ
มาเกลือเขามา ฮะ อะไร อะไร นี่ไง
ถ่ายคลิปอีกบ่ อืม นัวคัก เปิดไปไหนห้อง
เผ็ด อืม
ยัง
อืม โอ้ยเนาะจิชูเออ
อืมดึงเอา
เผ็ดอ่ะ หกนาทีแล้วล่ะ
ฟังจากเจ้าของ ไป ไปจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตำหมูยอขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
เผ็ด อร่อยแต่เผ็ดอะ เอามาลงมากิน ให้มา
มามามา ขายเสร็จแล้ว ได้ไหม
แม่มาแล้ว แม่ขืนกองหรือเปล่า เห็นเห็น
เช็ดตาออกไง
ไม่น่าเชื่อ ไม่เห็นหรอก
ถ้าจะบอกหง
ไม่ใช่ ไม่รู้จะตาให้
เอาเอามือเสียบๆสิ
โบราณฟังนี้ไม่ได้ มา
เอามือจับตา
เอากระดาวมาก่อนกินให้
แม่พูดภาษาเขมรด้วย
สัตยา อืม ไม่ออกเมื่อ
จะงานนะแม่
ตั้งนาน
งั้น เราจะเดินยาว
อุ้ยกินสม <laughs> ลูกกินมือ แล้วเคยมากินตำหุ่งอยู่
ยอ
บ่มีไผอันตำคือเรากิน อู้
กินเนาะ
จับมือ
เอาแต่จับมือคนอ่า
อืม เอาอยู่นี้เลยเธอกินมาเธอ
<laughs> เขาก็กินอย่างนั้นแหละ
ไปหาป๊าป๊าไป หาป๊าเลยอุ้ยไรอะวะ อะไร
เรามันสะดวกสมาเอา ช่วยกันดูเอา